หน้าอาคารกีฬาเวสสองนะครับศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนหลักของเราในวันนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะพามาดูบรรยากาศของการฉีดวัคซีนนะครับตอนนี้พ่อแม่พี่น้องก็ได้เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้ปัญหาของโควิด สิบเก้า และปัญหาของไวรัสโอไมครอนเนี่ยรุนแรงขึ้นเรื่อยๆล่าสุดครับวันนี้ได้รับรายงานว่ามีการยกระดับไปถึงระดับที่สี่แล้วนะครับดังนั้นนะฮะก็ขอรณรงค์นะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับมาฉีดวัคซีนกันเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยครับผม ครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เริ่มทยอยเดินเข้ามาแล้ว นะครับจะเห็นได้ว่า ประชาชนก็เริ่มเข้ามามีทั้ง พ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนพิการก็มาได้นะครับอันดับแรกนะครับถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามาฉีดวัคซีน นะครับผมก็ต้องมาที่จุดซักประวัติก่อน บริเวณโต๊ะข้างหน้า นะครับสังเกตได้ว่าโต๊ะข้างหน้านี้ก็จะเป็นจุดที่รับประวัตินะครับเพื่อมาซักประวัติว่าท่านมีโรคประจำตัวหรือไม่อายุครบหรือยังนะครับหรือว่ามีได้เดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่าหรือว่ามีอาการที่สุ่มเสี่ยงไหมนะครับอ่ะ
สิบอัน
ครับและบริเวณข้างหลังนี้นะครับก็ ครับและบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่หลังจากที่ซักประวัติแล้วนะครับก็ มาสาร ตรงข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นส่วนของผู้ที่มา walk in นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นของผู้ที่เป็นการลงทะเบียนแบบกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือว่าร้านค้าต่างๆนะครับก็มากรอกประวัติแล้วก็ลงทะเบียนที่นี่ นะครับอาจจะเห็นได้ว่าประชาชนก็เริ่มมา กรอกประวัติแล้วนะครับส่วน ส่วนทางด้านฝั่งนี้นะครับฝั่งทาง ด้าน ซ้ายมือผมนะครับก็จะเป็นของกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอป คิว คิว นะครับผมก็ต้องชี้แจงก่อนว่านะครับใครที่ลงทะเบียนผ่านแอป คิว คิว นะครับก็สามารถโหลดได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS เลยนะครับการลงทะเบียนง่ายนิดเดียวครับก็เพียงแต่ว่าเข้าไปในแอปนะครับแล้วก็สแกนแล้วก็กรอกประวัติส่วนตัวเท่านั้นเองครับท่านก็จะสามารถเลือกวันเวลาที่จะมาฉีดวัคซีนได้เลยนะครับก็อยากรณรงค์ให้คนมาฉีดวัคซีนกันไม่ว่าจะเป็นเข็มหนึ่งเข็มสองหรือว่าเข็ม booster เข็มสามก็มาฉีดด้วยกันได้ นะครับอ่ะเราไปต่อกันนะครับถ้าเกิดว่า หลังจากที่ซักประวัติเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ซักประวัติเสร็จแล้ว ก็ให้เดินตามมาทางนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ การเอาประวัติของเรานะครับไปยื่นให้กับแพทย์ อ่าอันนี้จะเป็นจุดของคนที่มาลงทะเบียนผ่านแอป คิว คิว นะครับ เห็นว่าหลังจากที่เราลงทะเบียนผ่านแอป คิว คิว นะก็มากรอกเอกสารลงทะเบียนคัดกรองซักประวัติต่อไปนะครับ step ต่อไปก็คือเดินมาข้างหน้านี้ ก็จะเป็นเต็นท์ที่สองนะครับเต็นท์นี้ก็จะรอเรียกคิวเพื่อพบแพทย์อีกครั้งหนึ่ง นะครับตรงนี้อ่าเดี๋ยวจะมีสองจุดอย่างนี้ครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นของคนที่ลงทะเบียนผ่านแอป คิว คิว นะครับส่วนฝั่งขวามือ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นของ กลุ่มคนที่มา walk in หรือว่าการลงทะเบียนแบบกลุ่ม ตรงนี้นะครับก็จะมีฝั่งสตาฟ นะครับที่จะคอยเรียกคิว เนาะมาเรียกคิวให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาทำการรอฉีดวัคซีน นี่ครับ ก็จะมีการวัดไข้นะครับ
ห้าสิบ
เก้าอี้นะครับที่จัดวางไว้ก็จะมีการเว้นระยะห่างเนาะตามมาตรการ ของรัฐบาล
สามหกจุดหกค่ะ
นะครับ
กระดาษ
ตามบรรยากาศภาพที่เห็นเลยครับ
เขียนน้ำหนักส่วนสูงอุณหภูมิไว้ขวามือนะคะคุณหมอจะได้เห็นชัดนะคะ สามห้าจุดเจ็ดจ้า
ครับทีนี้โอ้เสียดายมากเลยครับคุณเทพดลครับก่อนหน้านี้บริเวณฝั่ง ตรงที่รอจุดที่รอฉีดวัคซีนนะครับก็จะมีวงดนตรีนะครับมาเล่นสร้างความบันเทิงให้กับพี่น้องที่มารอฉีดวัคซีนแต่คาดว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงพักเที่ยงเดี๋ยวช่วงบ่ายน่าจะตามมาอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแพทย์พยาบาลนะครับที่ซักประวัติ ของประชาชนที่มารอฉีดวัคซีน อ่าครับ นะครับแม้ว่าจะเรามารับวัคซีนเนาะก็ต้องมีการเว้นระยะห่างตามมาตรการของรัฐ นะครับยิ่งวันนี้ก่อนหน้านี้มีการแถลงการจากสาธารณสุขนะครับว่าเราจะมีการยกระดับเป็นระดับที่สี่นะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโอไมครอน ก็เลยเราอยากรณรงค์ครับให้พ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือว่าฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วหรือว่าฉีดเข็มสองเพื่อรอ booster เข็มสามนะฮะก็มาฉีดวัคซีนกันให้ครบโดสนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด การแพร่ระบาดของไวรัสนะครับ ก็จะเป็นการ ยื่น ประวัตินะครับเพื่อลงทะเบียน เราก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่มารอซักประวัติกับกลุ่มประชาชนที่เข้ามารอรับการฉีดวัคซีนนะครับ ครับ อ่าโอเคครับทีนี้ทางด้านในนะครับคุณเทพดลครับสวัสดีครับคุณเทพดล
สวัสดีครับคุณสหชาตินะครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
คุณเทพดลสวัสดีครับ อ่า
ครับก็สวัสดีด้วย
ทางด้านในเป็นยังไงบ้างครับคุณเทพดลครับ
นะครับทางด้านในนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ต่อเนื่องจากบรรยากาศของตรงคุณสหชาติเนี่ยนะครับพอเข้ามาจนถึงช่วงบริเวณด้านใน นะครับก็จะมีเรื่องของจุดที่เป็นจุดตรวจเอกสารจุดหนึ่งหลังจากนั้นครับด้านหลังเราตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นจุดที่จะให้ประชาชนที่เดินทางเข้ามานะครับที่ผ่านการลงทะเบียน คิว คิว แล้วก็ทั้งการ walk in นะครับตอนนี้ก็จะต้องมาผ่านในจุดบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในพร้อมกันครับ ด้านในตรงนี้นะครับก็ดูบรรยากาศเนี่ยมีมีประชาชนที่เข้ามารออยู่นี่ก็เป็นจำนวนค่อนข้างมากละครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ นะครับก็หลังจากที่พอเข้ามาถึงบริเวณทางเข้าตรงนี้นะครับ จุดแรกนะครับเข้ามาถึงแล้วให้เบนขวามานะครับก็จะมาเจอกับจุดที่เป็นจุดลงทะเบียนนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องขออนุญาตนิดนึงว่าคือขออนุญาตไม่ก้าวล่วงเข้าไปทางด้านของพื้นที่ทำงานของทางเจ้าหน้าที่เขานะครับขอขอความร่วมมือเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนหลังจากนั้นครับก็จะเดินไปตามเข็มนาฬิกาได้เลยนะครับคือจุดที่สองก็จะเป็นจุดที่เป็นจุดคัดกรองประวัตินะครับ
คุณ
จุดคัดกรองประวัติแล้วก็เป็นการ
มี
เรื่องของเป็นการซักประวัติด้วยนะครับก็จะมีประชาชนที่มารออยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะ
คิวที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
ตอนนี้ยังไม่มากเท่าไหร่ แต่จุดที่จะเริ่มมากเนี่ยนะครับคือจุดที่เป็นจุดที่สามครับคือจุดที่เป็นจุดฉีดวัคซีนนะครับ
คุณนพเดช พิพัฒน์สิริขจร
จุดที่เป็นจุดฉีดวัคซีนจะเป็นจุดที่สามจุดนี้นะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ประชาชนที่ดูแล้วอาจจะมีจุดที่มามีประชาชนที่มารออยู่มากที่สุดในตรงนี้นะครับแต่ว่าด้านในก็จะมีการ
คุณเรียว
จัดระยะห่างนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลอยู่ตลอด
คุณบุญมีคุณพล
นะครับ หลังจากนั้นครับพอผ่านพ้นจุดที่สามเข้ามาครับ
คุณอภิราธนาอรุณโรจน์ค่ะ
ก็เดินตามเดินทวนเข็มนาฬิกามานะครับก็จะมาเจอกับจุดที่จุดที่สี่นะครับคือเป็นจุดที่รอสังเกตอาการ
คิวที่เก้าหกสามค่ะ
ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยประกาศตามคิวอยู่นะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็น
คุณปกป้องบุญช่วยค่ะ
ทั้งคนที่ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองแล้วก็เข็มเข็มที่เป็นเข็มที่สามเข็ม booster ครับซึ่งเป็นทั้งลงทะเบียนผ่านแอป คิว คิว แล้วก็เป็นการ walk in เข้ามาซึ่ง walk in เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน คนต่อวัน นะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ชมที่ฉีดวัคซีนตัวที่เป็นซิโนแวค
คุณกนิษฐาเตชะโสค่ะ
ซิโนฟาร์ม สองเข็มแรก ควรจะทิ้งระยะไว้สักสามเดือนนะครับรวมถึงสูตรไขว้ด้วยคือซิโนแวคกับแอสตราเซเนกา
คุณวิสิตกฤติยานันท์ค่ะ
นะครับตรงนี้พอสองเข็มแรกปุ๊บก็จะต้องทิ้งระยะสามเดือนถึงจะเป็นเข็มที่สาม booster ได้ นะครับ หลังจากนั้นถ้าเผื่อว่าเป็น วัคซีนที่เป็นตัวไฟเซอร์กับโมเดอร์นาสองเข็มแรกตัวนี้ควรจะเว้นไว้สักประมาณหกเดือนนะครับ
คุณเซซิลธีรพัฒน์ค่ะ
พอหลังจากที่ พักสังเกตอาการเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มารับใบนัด
คุณแดงแสงย้อยค่ะ
สำหรับคนที่ฉีดเข็มที่หนึ่งเข็มที่สอง นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอได้รับใบนัดแล้วก็สามารถที่จะ
คุณรักษาชัยเชษฐ์ค่ะ
เดิน ตามทางออกมาที่เป็นจุดทางออกได้เลยนะครับโดยที่จะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแลคอยประสานงานอยู่ในจุดที่เป็นจุดเต็นท์ประสานงานตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลอยู่ด้วยนะครับ
คุณวัชรพงษ์ อ่อนจินดาค่ะ
นะครับตรงนี้เดี๋ยวกลับไปดูทางด้านของบรรยากาศด้านนอกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทางประชาชนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็ยังคงทยอยเดินทางเข้ามาอยู่เรื่อยๆตั้งแต่ช่วงประมาณช่วงเช้าๆแล้วล่ะนะครับทางคุณสหชาติตอนนี้ล่าสุดเป็นยังไงบ้างแล้วครับ
บริเวณทางออก นะครับสำหรับท่านที่จะมาฉีดวัคซีนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพี่น้องที่มาฉีดวัคซีนวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเอ่อพี่ครับขออนุญาตนะครับพี่ฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมมาฉีดวัคซีนใช่ไหมครับ อ๋อโทษทีครับ มาฝั่งนี้กันดีกว่าครับพี่ฮะ สวัสดีครับขออนุญาตนะครับพี่จากนักข่าวจากสสร้อยนะครับสวัสดีครับอ่าวันนี้พี่ได้รับวัคซีนครบสามโดสแล้วหรือยังครับพี่
สวัสดีครับ ครับ เข็มที่สามครับ
เข็มที่สามแล้วฉีดตัวอะไรไปครับพี่
อ๋อ ฉีดซิโนฟาร์มไปสองเข็ม เข็มที่สามเป็นแอคต้าครับ
อ๋อก็คือฉีดสองเข็มแรกเป็นชิโนฟาร์มเข็มที่สามเป็นแอสตราใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
อืมมาจากไหนครับพี่วันนี้
อ๋อ พี่อยู่ประตูน้ำพระอินทร์ครับ
อ๋อเดินทางมายังไงพี่วันนี้ครับ
อ๋อ พอดีมีรถบริษัทมาครับ
อันนี้คือจองเป็นประเภทกลุ่มของบริษัท
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงครับมีอาการอะไรไหมหลังจากที่ฉีดวัคซีนไป
ปกติค่ะ
ปกติดีแล้วก็ครับโอ้ดีมากเลยครับโชคดีนะครับ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเราลองไปถามพ่อแม่พี่น้องอีกกลุ่มหนึ่งดีกว่านะครับว่าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะครับมีอาการเป็นอย่างไรบ้างอาจจะมาฝั่งนี้กันดีกว่าครับ วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับที่ว่าน่าจะเป็นตอนพักเที่ยงพอดีเนาะ
ครับ
อ่ะ
ครับ
พี่ครับสวัสดีครับพี่ฉีดวัคซีนหรือยัง อ๋อขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับจากจสร้อยครับอันนี้ก็เป็นประชาชนกลุ่มที่มาฉีดวัคซีนนะครับอันนี้ฉีดเข็มที่เท่าไหร่แล้วครับผม
สามค่ะ
ฉีดเข็มสามแล้วใช่ไหมครับฉีดตัวอะไรไปครับวันนี้
ไฟเซอร์ค่ะ
การลงทะเบียนเป็นยังไงบ้างตอนที่พี่ลงทะเบียนมาฉีดยุ่งยากไหม
ไม่ค่ะ ลงแอปค่ะ
เป็นแอป คิว คิว
ใช่ค่ะ
อ๋อสะดวกไหมครับแอปนี้
ค่ะ
อืมอันนี้เดินทางมาจากไหนครับพี่
เอ่อ เนี่ยค่ะ ตรงแถว ปารี
อ๋ออันนี้พี่ทราบข่าวแล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้มีการยกระดับเพราะว่าการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนพี่มีความกังวลอะไรไหมว่าหลังจากเนี้ยการยกระดับของสธเนี่ยจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตยังไงบ้างอะไร กังวลไหมครับ
ก็ไม่กังวลนะคะเราก็ต้องอยู่กับมันนะเนาะ
อืม อืมอืมอืมก็คือมีมุมมองว่าไม่ว่าการจะเกิดการแพร่ระบาดยังไงเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แต่เพียงแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ป้องกันตัวเอง
อืม
ใช่ค่ะ
ครับแม้ว่าเราจะอยู่กับมันแต่ก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยตามมาตรการของรัฐเนาะอ๋อครับขอบคุณมากครับพี่ครับ ครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นของพ่อแม่พี่น้องที่มารับการฉีดวัคซีนนะครับที่ศูนย์การฉีดวัคซีนศูนย์ใหญ่แห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
ทางด้านคุณเทพดลเป็นไงบ้างครับฝั่งนู้นเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับ สำหรับมุมของผมเดี๋ยวมาคุยกับทางด้านของเจ้าหน้าที่กันครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงเนาะอ่าวันนี้ครับจากที่มีเรื่องที่ประชาชนที่เข้ามาในพื้นที่ในวันนี้ครับผมวันนี้มีมีอะไรที่เป็นเรื่องของเป็นจุดสังเกตอะไรเพิ่มเติมบ้างอะครับอย่างเอ่อมีอะไรจะแนะนำทางประชาชนบ้างครับตอนนี้ที่จะเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนอ่าป้องกันโควิดของกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
ในส่วนนี้การเข้ามาก็จะมีในส่วนสาม สามส่วนด้วยกันก็คือจองผ่านแอป คิว คิว จองลงทะเบียนผ่านเป็นแบบ Group Vaccination แล้วก็อีกอย่างก็คือลงทะเบียนหน้างานนะคะในส่วนของทั้งสามส่วนเนี่ยเราก็จะจัดสรร การจัดสรรให้ประชาชนได้เข้ารับบริการข้างในนะคะตามระบบ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าจะมาจะมาที่เนี่ยขออนุญาตว่าใช้รถอ่ารถบริการรถสาธารณะจะสะดวกกว่าเนื่องจากว่าที่จะที่จอดรถตรงนี้ค่อนข้างจะจำกัดแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะค่อนข้างเต็มเกือบตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
อืม ครับ ครับผมครับ ครับ ครับ
ก็อยากจะรบกวนว่าถ้าจะมาใช้บริการที่นี่
ครับ
ก็อ่าให้ใช้รถอ่าสาธารณะจะสะดวกกว่าแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือที่นี่จะเปิดให้บริการทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามและกระตุ้นหลังติดเชื้อนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
สาธารณะ ครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คืออยากให้เตรียมเป็นตัวบัตรประชาชนสำหรับประชาชนที่เป็นสัญชาติไทยแต่ถ้าเกิดว่าสัญชาติอื่นๆก็อาจจะต้องเป็นพาสปอร์ตนะคะเพื่อหลังจากนั้นก็จะต้องมีเอ่อถ้ามารับในเข็มสองหรือเข็มสามเอ่อไม่เข็มสองก็ต้องมีประวัติการรับวัคซีนมา
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในหมอพร้อมหรือเอกสารที่ที่เราได้รับจากสถานที่ฉีดก่อนหน้านี้นะคะเตรียมมาด้วยแล้วก็เตรียมมา ลงทะเบียนหน้างานก็ได้นะคะหรือว่าจะมามาแสดงแอปที่เราจองเข้ามาแล้วก็เจ้าหน้าที่จะมีเจ้าหน้าที่จัดสรรให้ท่านนั่งเพื่อเข้ารับบริการตามตามระบบค่ะ
ครับ ครับทีนี้บางส่วนที่เอ่ออย่างบางครั้งที่นั่งรอกันอยู่แล้วบางประชาชนบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมคนนี้มาที่หลังฉันแล้ว
อืมอืม อืม
ทำไมได้เข้าไปก่อนตรงนี้เอ่อมีมีความอธิบายยังไงดีครับ
ค่ะ เนื่อง ค่ะเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเรื่องของการจองคิวเข้ามาทีเนี้ยจองคิวเนี่ยเราก็จะจองเป็นช่วงเวลาเช่นแปดถึงสิบ
ครับ
เขาก็จะมาตามรอบของเขาสิบถึงเที่ยงเที่ยงถึงสองโมงสองโมงถึงสี่โมงเนี่ยเขาก็จะมาตามรอบเวลาที่เขา
อืม ลงลงคิวอืม
ว่างและสะดวกใช่ ทีนี้พอเนี้ยอันนี้เราก็จะให้เขาเข้าตามระบบ
ครับ
เราพยายามจัดสรรให้เขาเข้าตามระบบ ส่วนคนที่ลงทะเบียนหน้างานอาจอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะเพราะว่าเราก็อาจจะต้องให้เป็น
ครับ
first priority ของการอ่า
จองไว้
เข้าเข้าคิวมาเนาะเขาจองผ่านคิว จองผ่านแบบเป็นกรุ๊ปมานะคะ
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องทยอยทยอยเข้าไป เราก็จะแบ่ง แบ่งเข้า
ครับ
ทยอยเข้านะคะ แต่เราจะพยายามเคลียร์ให้ท่านอยู่ใน อ่าคิวที่ท่านจองเข้ามาให้มากที่สุดค่ะ
ครับ ผม
ค่ะ
ได้ครับงี้วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ
ครับคุณสาชาติคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเอ่อจะจะเป็นข้อมูลจากทางด้านของเจ้าหน้าที่สำนักอนามัยนะครับที่มาให้บริการในวันนี้ที่บริเวณอาคารกีฬาเวทสองนะครับศูนย์เยาวชนแห่งชาติไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับมุมของคุณสาชาติตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วครับ
ตอนนี้นะครับจากที่ผมสังเกตนะครับก็แม่ก็มีพ่อแม่พี่น้องที่เริ่มฉีดวัคซีน แล้วก็ทยอยออกมาแล้ว
เสร็จแล้วอืม
นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับก็เห็นได้ว่า ประชาชนนะครับก็ได้เดินเข้ามาได้ทยอยเข้ามาเรื่อยๆตามเวลานัดหมาย
ครับ
นะครับหลายท่านก็บอกว่า walk in มาเมื่อวานคุณแม่
อืม
walk in มาเมื่อวานวันนี้ก็บอกให้
อืม
ลูกสาวมาฉีดต่ออะไรเงี้ย เรียกได้ว่าผมว่าเป็นการจัดการที่ง่ายมากเลยนะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเรามาฉีดวัคซีนแล้วเราไม่ทันได้จองเนี่ยเราก็มาได้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ลองสอบถามโควต้าดูว่า
ครับ ครับ
สองพัน คนเออเราจะกลัวว่าจะมาไม่ทันกลัวว่ามาแล้วจะมาเกอร์แต่เขาบอกว่าก็ไม่เกอร์นะก็ได้ฉีดเหมือนกัน
อืมต่อวันนะ ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วบุคลากรทางการแพทย์ก็ดูแลอย่างดีด้วย
ครับ
นะครับวันนี้นะครับล่าสุดผลการฉีดอ่าผลการผลการติดเชื้อของ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับก็วันนี้นะครับติดเชื้อไปแล้ว
ครับ
ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า
โอ้
คน มีผู้เสียชีวิต
ครับ ครับ
สิบเอ็ด คน นะครับก็อยากรณรงค์ให้ประชาชนชาวไทยนะครับมาฉีดวัคซีนกัน เนาะจะว่าจะเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามหรือว่าติดเชื้อมาแล้วแล้วก็หายแล้วก็มาฉีดวัคซีนกันได้
ครับ อืม
นะครับยิ่งตอนนี้สายพันธุ์ใหม่ยิ่งแพร่ระบาดหนักกว่าเดิมด้วย
ครับ
นะครับก็ไม่อยากให้เกิดการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างมากกว่านี้
ใช่ครับ
ก็รณรงค์ให้กับประชาชนชาวไทยนะครับมาฉีดวัคซีนกัน
ครับ อืม ครับ
ก็ลงทะเบียนง่ายมากครับผ่านแอป คิว คิว หรือว่าจะ walk in มาได้เลย ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดปิดนะครับก็คือยังเปิดรับเรื่อยๆ ครับก็อยากเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องมาฉีดวัคซีนกันครับ
ครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้น่าจะเป็นบรรยากาศทั้งหมดแล้วนะครับที่อาคารกีฬาเวทสองนะครับของ
ครับ
สถานกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ
ครับ
สำหรับในวันนี้นะครับคุณสหชาติสิริธรและผมเทพดลสิงโตต้องขอตัวลาไปก่อนละครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ
ครับ